ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับปามรีเออีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ ลง skincare อะไรเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ลงกันแดดนะคะ วันนี้ผมจะมาใช้กันแดดตัวนี้ที่มัน เห็นใน TikTok นะคะ มันก็เลยสอยมาคืออันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ Glow Filter ค่ะ Sun Smooth ค่ะ Protect UVA UVB for all type skin ค่ะ จากแบรนด์ Laura ค่ะนะคะเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกัน แดดสำหรับผิวหน้าผสมรองพื้นมีขนาด 5 กรัม แต่ปาล์มเนี่ยได้มาในราคาแบบเกือบร้อยเลย เพราะเหมือนมีค่าส่งในตต.ด้วยอะไรอย่างงี้ คือราคาจริงจำไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ เขามีสีเดียวนะคะ แล้วปาล์มก็ลองใช้ไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยนะคะปาล์มชอบแพ็กเกจของเขามากเลยอะปาล์มรู้สึกว่า น้องผู้หญิงคนนี้มีความแบบสวยงามอะไรเงี้ย เป็นแบบแพ็กเกจประมาณนี้นะคะ กันแดด 5 กรัมที่ขายในอินเทอร์เน็ตทั่วไปราคาประมาณนี้ถือว่าราคาแบบปกติมาก แต่ถ้าเป็นกันแดดที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นที่เขาแบบผลิตแบบเป็นล้านๆชิ้น มันก็จะราคาถูกกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงให้ดูนี้ตอนจะออกไปข้างนอกนะคะ เนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะมีรอยกระเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้แบบปกปิดขนาดนั้นเนาะ เขาบอกว่ามันแบบกันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบา คือเนื่องจากว่ามันเป็นตัวอักษรสีขาวดิฉันมองไม่ค่อยจะเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้เคลมเรื่องความแบบปกปิดอะไรเงี้ยค่ะ คือมันต้องลง2ข้อนิ้ว แต่กันแดดแบบนี้ที่มันผสมรองพื้นอะ มันไม่สามารถลง2ข้อนิ้วได้นะยู แต่ว่าเราจะค่อยๆลงไปก็แล้วกันนะคะ ทีละ layer เนี่ยมันลงไปแล้วมันรู้สึกว่า มันผิวมันแบบ ผิวมันมีความ matte หน่อยนะคะ มันแบบคือถ้าเป็นแบรนด์อื่นอย่างเช่นแบรนด์ Sunkist อะไรเงี้ยที่เราเคยรีวิวไปเนาะ มันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เป็นแป้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบรนด์อะไรอีกอะ แบรนด์ราชิก็จะเป็นมูสมูสอะไรอย่างงี้นะคะ แบรนด์จินก็จะเป็นออกแนวแบบผสมรองพื้นแบบจริงจังไปเลย อันนี้มันว่าหน้ามันมีความผ่องขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ matte ฉะนั้นคนผิวแห้งอย่างปาล์มอะค่ะ ไม่ต้องลงแป้งได้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากดูดิ เกลี่ยง่ายมากๆเลย คือในวันที่เราอยู่บ้านอะเราจะใช้ตัวนี้ตลอดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่าย ไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบ แล้วก็ให้หน้าแบบผ่องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อมันเกลี่ยง่ายมากๆเลย คือเขาบอกว่ามีผสมรองพื้น แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะบางเบา แต่ว่ามันก็จะมีความขาวหน่อยนะ ซึ่งบามแนะนำว่าควรใช้กับนิ้วมือแบบที่บามใช้อยู่นะคะ คือเจ้ากันแดดตัวนี้เขาดัง แบรนด์เขาดังมาจาก ครีมย้อมสีผิว เอ้ย สีผมใช่ปะ ซึ่งปาล์มไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าปาล์มเป็นคนแบบผมน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากใช้ พวก ครีมเปลี่ยนสีผมถึงแม้เขาจะบอกว่าเป็นออร์แกนิก แต่ว่าครีมมันก็ยากที่จะเป็นออร์แกนิกเนาะอะเห็นปะยังเห็นรอยกระอยู่นะคะ หน้าก็จะแบบผ่องๆอะไรอย่างเงี้ย ใครจะลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติมก็ได้ แต่ในส่วนของปาล์มนั้นพอแล้วค่ะ มันก็จะลงแค่นี้แล้วก็จะแต่งหน้าให้เสร็จเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปข้างนอกนะคะ จะเอาไปซื้อของหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ให้ดูว่า มันไม่ได้ปกปิดเนาะ มียังเห็นกระแต่หน้ามันผ่องดีอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนได้ผิว matte ไม่ได้มีความ glow เขาบอกว่า glow filter แต่รู้สึกว่าไม่ได้ฟิลเตอร์แล้วก็ไม่ได้ glow เป็นความ matte ที่แนบผิวมากๆเลยนะคะ
ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็ กลับมาจากข้างนอกแล้วเนาะ ก็ให้ดูหน้าเนาะ คือปาไม่ได้ลงแป้งนะคะ ไม่ได้ลงแป้งฝุ่น แป้งผสมรองพื้นอะไรเลย รู้สึกว่าหน้ามันยังอยู่ดีมีสุขอยู่เลยนะคะ ที่เห็นฉ่ำๆวาวๆก็คือเป็น เหมือนเม็ดเหงื่อ เหงื่อที่เราออกมาเนาะ แล้วมันก็จะแบบขับน้ำมันออกมา ซึ่งผิวมันโอเคมากเลยสวย แล้วก็กล้องสดไม่มีฟิลเตอร์นะคะ ปารู้สึกว่า ตัวกันแดดมันยังเกาะติดผิวดีอยู่เลย แล้วไม่เป็นคราบเลยอะ คือดีมาก เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีตอน 4 ทุ่มนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
พอดีเมื่อวานกลับมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลย วันนี้ก็เลยแต่งมาทำงานด้วยนะคะ โดยใช้แค่เจ้าตัวกันแดดของลอร่านะคะ ไม่เซ็ตแป้งอะไรเลยนะคะ หน้ามีสุขตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกที 4 ทุ่มเนาะ มันก็มีหลุดบ้างช่วงจมูกอะ ร่องจมูก ปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแมสเนาะ มันมีหลุดบ้างนะ แต่มันน้อยมาก ทุกคนมันแทบมองไม่เห็น แล้วเรารู้สึกว่าสบายหน้าเราชอบมาก ของที่ซื้อมาแบบไม่ได้คาดหวังส่วนมากมันจะดี เดี๋ยวมาดูอีกทีตอน 4 ทุ่มนะคะ
ทุกคนกำลังจะ 4 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวปามจะให้ดูหน้าอันนี้นะคะ คือปามเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตอนประมาณ 11 โมงครึ่งประมาณนี้ คือไม่เกินนี้คือ 11 โมง 11 โมงครึ่ง คือปามจะตื่น 10 โมงครึ่ง แล้วก็จะเริ่มแต่งหน้าประมาณสัก 11 โมงเป็นต้นไปนะคะ จนตอนนี้ประมาณเกือบ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็สำหรับเจ้าตัวกันแดดของลอร่านะ ปามโคตรชอบเลยอะทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นผิวมาก แต่ว่ามันจะไม่ ปกปิดกระปามนะคะ แต่ว่าผิวมันอยู่ดีมีสุขมากเลย ตกร่องบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แต่ปามชอบผิวอะ มันไม่ได้ glow นะคะ บอกว่า glow filter แต่ว่าไม่ได้ glow แล้วก็หลุดที่จมูกนิดนึงนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรมากเนี่ย มันนิดนึงนะคะ และอย่างที่บอกคือแบบแมสก็ติดไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย คือมันก็ติดนะเห็นปะ มันก็จะมีความเหลืองๆเนี่ย มันก็ติดนะคะ แต่ว่า ปามชอบอะ ปามรู้สึกว่า เฮ้ย 5 กรัม 69 บาทมั้ง คือแบบดีมากสำหรับตัวปาล์มเลย รวมชอบมากๆ ดูหน้าดิ คือช่วงนี้โอเค อากาศมันจะเย็นแหละ แต่ว่าแดดมันร้อนมากนะคะ ก็ดี แต่ว่าตัวนี้จะลง2ข้อนิ้วไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีการวอกรอยได้นะคะ ก็แนะนำให้ลงกันแดดเป็นเนื้อเซรั่มไปสักข้อนิ้วหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วค่อยลงตัวกันแดดลอร่าตามไป ชอบมากๆเลย อยากให้เขาทำเป็นแบบหลอด รู้สึกว่าส่วนตัวความชอบอะ อินเลย ชอบมากๆ เพราะว่าผิวมันอยู่ดีมีสุข ไม่มีมัน ไม่มีเยิ้ม ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็น กันแดดแบบซองใน TikTok ในแบบพวกสื่อโซเชียลมีเดียที่ปาล์มรู้สึกว่าชอบที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาเลย เพราะมันสบายผิวค่ะ ปกปิดไม่ได้ดีนะ ถ้าใครเน้นการปกปิดตัวนี้ข้ามไปอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าปาล์มชอบงานสบายผิว ตัวนี้สบายผิว เกาะติดผิวดี คนผิวแม่แห้งผิวมันสามารถใช้ได้นะคะ เลอะแมสค่ะ แต่ว่าไม่ได้เลอะเยอะจนเกินไปนะคะ ก็ลองดูกันละกันนะคะ เดี๋ยวมันจะลิงก์ร้านใน TikTok แล้วก็ร้านใน Shopee ไว้ให้นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ